สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่คอร์ส grandMA ทู on พี ซี กับ Live Source นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้แนะนำวิธีการสร้าง Layout ไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วก็ได้ Layout เหมือนผมหรือเปล่านะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ ถ้าผู้ชมอยากจะเอา Layout ที่ผมทำหรือที่เราทำกันแล้วนะครับ มาแก้ก็สามารถจะทำได้นะครับ โดยการที่เรากดที่ Command Overlay นะครับ แล้วก็กดคำว่า Copy นะครับ Copy Layout อันเดิมนะครับ แล้วก็กดวางไว้ที่อันที่สองนะครับ แล้วก็จะสามารถแก้ไขอันที่สองนะครับ โดยที่อันที่หนึ่งไม่เปลี่ยนแปลงได้นะครับ โอเคครับ มาถึงในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการทำ Stage View นะครับ Stage View นี้ไม่เหมือนกับ Layout View นะครับ Layout View นี่คือเราใช้ในการเลือกหรือเห็นสถานะของมันใช่ไหมครับ แต่ Stage View เนี่ยจะแตกต่างจาก Layout View นะครับ Stage View มันจะเหมือนภาพ ทรี ดี ง่ายๆนะครับ ที่อยู่ในซอฟต์แวร์ grandMA สอง อยู่แล้วนะครับ เรามาเริ่มต้นเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นโดยการที่เราต้องเคลียร์หน้าจอก่อนเนาะ เราจะสร้างหน้าจอใหม่นะครับ ผมขอเซฟ Layout ก่อน ผมขอเซฟ Layout นี้ก่อนนะครับ ไม่ค่อยมั่นใจ กดที่ Command Overlay นะครับ แล้วก็กด Store นะครับ แบบเดิมที่เราทำกันนะครับ แล้วก็เซฟไปที่หน้าเดิม ชื่อ Layout เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หน้าจอที่สอง แล้วก็กด Please ครับ ก็ได้หน้า Layout หน้าเดิมมาแล้วนะครับ เราจะสร้างหน้าใหม่นะครับ เราไปที่หน้าเปล่าๆนะครับ หน้าเคลียร์ จะเห็นว่าหน้าเคลียร์มีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าเราต้องสร้างหน้าใหม่หลายหน้าเนาะ อ่ะ ต่อไปนะครับ ให้เราคลิกไปที่มุมบนด้านซ้ายมือนะครับ ของหน้าจอ แล้วก็ไปที่คำว่า Other ครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Stage ครับ เราจะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เราก็เซฟหน้าจอนี้ก่อนนะครับ ไปกดที่ Command Overlay นะครับ แล้วก็กด Store Stage เหมือนเป็น ทรี ดี นะครับ โดยที่เราสามารถจะคลิกแถบตรงนี้นะครับ เพื่อจะซูมเข้าซูมออกได้นะครับ แล้วก็เหมือนตัว Layout นะครับ เราสามารถจะกด Setup ตรงนี้นะครับ เพื่อจะย้ายสิ่งของข้างในนี้ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถจะเปลี่ยนวิวได้นะครับ โดยการที่กดคำว่า Link Select ตรงนี้นะครับ มันจะมีมุม Front Front Left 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 อะไรไปเรื่อยนะครับ จะมีหลายมุมมองให้เราเลือกใช้กันได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเราเลยนะครับ ถ้าเกิดเรามองเห็น Object เรานะครับ เราสามารถกดที่คำว่า Zoom to Fit ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อให้มันปรับขนาดได้อย่างพอดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนไปที่หน้า Command นะครับ การทำ Stage View เราควรใช้ต้องใช้ สอง หน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสร้างหน้าจอของหน้าจอที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ นี่คือส่วนหน้าจอว่างของหน้าจอที่ หนึ่ง หรือหน้าจอ Command นะครับทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือคลิกบนสุดด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ไปที่ Other นะครับ แล้วก็ไปที่ Stage เราก็ได้หน้า Stage มาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวิธีการเซฟของหน้าจอที่ หนึ่ง นะครับ เราต้องกดตรงปุ่ม User นะครับ ตรงนี้เขียนว่า User หนึ่ง นะครับ ปุ่มตรงนี้ ให้เราคลิกตรงนี้ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็กดที่คำว่า Store นะครับ ข้อดีของจอที่ หนึ่ง คือเราไม่ต้องเปิด Command Overlay แล้วนะครับ เราก็กดคำสั่งได้เลยนะครับ กด Store แล้วก็คลิกที่ปุ่มที่ หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอที่ หนึ่ง นะครับ พิมพ์ชื่อเดียวกันเลยครับ คือชื่อ Stage นะครับ อันนี้เราเซฟเฉพาะหน้าจอที่ หนึ่ง นะครับ เราก็กดที่แล้วกดที่หน้าจอที่ หนึ่ง ให้เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็กด please นะครับ เราสร้างหน้าจอ Stage ทั้งหน้าจอที่ สอง และหน้าจอหลักแล้วนะครับ ขอกลับไปดูที่แบบไฟของเราหน่อยนะครับ แบบไฟที่ผมได้สร้างมานะครับ ค่อนข้างจะมีรายละเอียดเรื่องข้อมูลด้านระยะพอสมควรแล้วนะครับ เราจะใช้ข้อมูลตรงนี้แหละ เป็นตัวทำงานนะครับของการสร้าง Stage View นะครับ ถ้าเราได้ระยะอย่างนี้นะครับเป็นจริงก็จะง่ายมากเลยนะครับในการทำงานของเรา เราจะเริ่มวางตำแหน่งของอุปกรณ์ทีละอย่างเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เรากลับที่หน้าจอ เรากลับไปที่หน้าจอที่สองนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มทำทีละอย่างนะครับ อันดับแรกเราจะเริ่มตั้งค่าตำแหน่งต่างๆในหน้าจอ Stage นะครับ ให้เรากดที่คำว่า Setup นะครับ ตอนนี้ไฟทุกดวงของเรานะครับ มันอยู่ในก้อนนี้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับ วิธีการง่ายสุด เราควรจะต้องพิมพ์หาหรือว่าใช้ Layout ในการหานะครับ ว่าไฟไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ผมจะใช้ Layout แล้วกันนะครับ จะได้ง่ายๆนะครับ ผมกลับไปที่หน้า Layout นะครับ แล้วก็เราจะทำไฟโมเฟก่อนนะครับ โมเฟหกดวงนี้ ผมเลือกไฟโมเฟหกดวงนี้ให้เป็นสีเหลืองนะครับ อ่ะเป็นสีเหลืองนะครับ ติดสีขาวอยู่เพราะเราติดไฮไลท์อยู่นะครับ ถ้าใครอยากจะเอาไฮไลท์ออกให้กดที่ Command Overlay แล้วก็กดที่ไฮไลท์หนึ่งครั้งนะครับ ไฮไลท์ก็จะออกไปเป็นสีเหลืองนะครับ จากนั้นปั๊บผมไปที่หน้า Stage หน้าเดิมนะครับ กล่องสี่เหลี่ยมของเรานะครับนี่ก็คือไฟนะครับ ที่สีเหลืองคือไฟที่เราเลือกอยู่อยู่อยู่ตรงนั้นเองนะครับ แล้วก็เราคลิก Setup อีกรอบนะครับ ให้ปุ่ม Setup เป็นสีเหลืองนะครับ จากนั้นเราก็เลื่อนตำแหน่งนะครับ คนเข้าใจเรื่องแกน x แกน y ใช่ไหมครับ ผมจะอธิบายในหน้าจอ สอง ดี นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เราก็สามารถทำได้โดยการคลิกข้างบนนี้นะครับ ค้างไว้เลยนะครับ คลิกค้างไว้ แล้วก็รอมันให้มันมี pop up ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็จะทำทีละแกนนะครับ ผมจะทำเป็น ผมอยากได้เป็น Top View ก่อนนะครับ ผมก็กดที่คำว่า Top View สอง ดี ตรงนี้นะครับ Top View ทู ดี ข้อดีของมันคือว่ามันจะไม่ได้เป็นสามมิตินะครับ มันจะเป็นสองมิติเลย โอเคนะครับ ผมซูมเอาออกมาหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะวางตำแหน่งของไฟโมเฟหกดวงนี้นะครับ ซึ่งตำแหน่งศูนย์กลางนะครับ ตำแหน่งศูนย์ศูนย์ของผมเนี่ย ผมวางไว้อยู่ตรงกลางเวทีนะครับ ซึ่งผมต้องสมมติตำแหน่งศูนย์ศูนย์ก่อนนะครับ ตำแหน่งศูนย์ศูนย์ของผมในแบบผมแอบทำไว้ว่ามันเป็นตำแหน่งที่หน้านักร้องนะครับ ตรงขอบเวที ตรงขอบหน้าเวทีกลางนักร้องเลยนะครับ ซ้ายขวาจากขอบเวทีห่างเท่ากันนะครับ ฉะนั้นผมจะต้องเอาไฟโมเฟนะครับ ห่างจากจุดศูนย์ศูนย์นะครับ ในแนวแกน y นะครับ คือแนวเราห่างจากเวทีเท่าไหร่นะครับ แนว y คือแนวนี้นะครับ แนว y ห่างจากเวทีเท่าไหร่นะครับ เราห่างจากเวทีมาลบสองเมตรนะครับ ผมเขียนว่า สองร้อย เซนติเมตรเนาะ มากับ สอง เมตรนั่นเองนะครับ ทำไมต้องเป็นลบนะครับ ถ้าเกิดเราพิมพ์ สอง เมตรอ่ะ มันจะขึ้นไปข้างบนนะครับ มันจะเป็นบวกแทนนะครับ เราก็พิมพ์ลบสองเมตรลงมา โอเคครับ เห็นไหมครับ มันก็จะลงมา สอง เมตรจาก มันก็ลงมา สอง เมตรนะครับ จากตัวตำแหน่ง ศูนย์ศูนย์ นะครับ จากนั้นคำถามคือว่าซ้ายสุดกับขวาสุดเราจะเฉลี่ยมันยังไงนะครับ เฉลี่ยทำได้ สอง แบบนะครับ ผมจะทำแบบแรกก่อนนะกันนะครับ แบบแรกคือว่าถ้าเราต้องการตัวเลขที่เป๊ะๆ แล้วก็รู้ตัวเลขเป๊ะๆเลยนะครับ เช่น อย่างกรณีนี้เนี่ย ผมรู้ว่าโมเฟตัวซ้ายสุดกับตัวขวาสุด โมเฟตัวซ้ายสุดนะครับ ห่างจากจุดตรงกลางเนี่ย ประมาณประมาณ ห้า เมตรนะครับ แล้วก็ขวาสุดนะครับ ก็ห่าง ห้า เมตรจากจากตรงกลางนะครับ เราก็พิมพ์ตรง position x ตรงนี้นะครับ ให้เป็นลบห้า ลบห้า to ห้า ทำไมต้องลบห้า to ห้า นะครับ เพราะว่าเราจะให้ตัวซ้ายสุดนะครับ ถอยด้านซ้ายไป ห้า เมตร ตัวขวาสุดถอยด้านขวาไป ห้า เมตร และที่เหลือก็เฉลี่ยนะครับ มันจะเฉลี่ยให้เราเองเลยนะครับ ทั้งหมด หก ตัว แต่ว่าเวลาพิมพ์ลบนะครับ เราต้องระวังห้ามพิมพ์ลบตรงนี้นะครับ ลบห้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องกดกดลบตรงนี้แทนนะครับ ลบห้าจะเป็นเครื่องหมายลบกับตัวเลขจะติดกันนะครับ ลบห้า to ห้า นะครับ จะได้เป็นลบห้า to ห้า แทนนะครับ แล้วก็ลองกด please ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเฉลี่ยให้เราเลยนะครับ เฉลี่ยว่าตัวแรกตัวที่สองห่างกันเท่าไหร่นะครับ เราอยากรู้ว่าตัวแรกตัวที่สองห่างกันเท่าไหร่นะครับ เรากดที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกแกน x แนว x อยู่ที่ลบห้านะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ แกน x อยู่ที่ลบสาม ซึ่งก็ห่างกัน สอง เมตรพอดีนะครับ อย่างที่เราตั้งใจไว้แล้วก็เขียนไว้ในแบบนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเราติดจริงๆเรามันไม่ได้อยู่ สอง เมตรเป๊ะๆหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราจะปรับอีกทีใน ทรี ดี นะครับ เราคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำไฟพา เราจะทำไฟพานะครับ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็กด clear นะครับ กด Command Overlay แล้วก็กด clear นะครับ เพื่อละอันที่เราเลือกไปก่อนนะครับ จากนั้นให้เราเลือกเบอร์ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ นะครับ นี่ผมไม่อยากย้ายหน้าจอนะครับ ผมพิมพ์ไปเลยนะครับ ผมกด Command Overlay แล้วก็พิมพ์เลยนะครับ คือ Fixture สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ นะครับ please ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ คือถอยลงมาจากจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยประมาณ สอง เมตรนะครับ ผมก็กด y แล้วกดลบสองนะครับ ตำแหน่งก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกับโมเฟนะครับ เดี๋ยวตัวไฟพาเนี่ยผมว่าคีย์ตำแหน่งทีละตำแหน่งอาจจะง่ายกว่านะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ เราก็เลือกทีละตัวนะครับอันดับแรกเรากดที่คำว่า fixture สิบเอ็ด ก่อนนะครับ ตัวซ้ายสุดนะครับ กดตัวเดียวปั๊บ ตัวที่ สิบเอ็ด นะครับ มันอยู่ห่างจากตรงกลางนะครับ ออกไปทางซ้ายมือนะครับ เป็นระยะประมาณ ห้าจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็พิมพ์ตรง position x ไปเลยนะครับ ก็คือเป็นลบ ห้าจุดห้า นะครับ ด้านซ้าย แล้วกด please นะครับ ก็จะเป็นอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ fixture สิบสอง นะครับ เราก็กด command overlay ได้เลยนะครับ แต่คราวนี้เราพิมพ์ fixture เราพิมพ์คำว่า fixture สิบสอง ก็ได้นะครับ หรือถ้าอยากง่ายกว่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราใช้วิธีการอื่นแทนนะครับ เราก็สามารถจะลบคำสั่งตรงนี้ได้นะครับ ห้ามกดเคลียร์นะครับ เคลียร์ก็จะลบหมดเลยนะครับ ให้เรากด oops นะครับ oops ก็จะลบคำสั่งที่เราพิมพ์ไปล่าสุดนะครับ เหมือน backspace นั่นเองนะครับ จากนั้นเราลองกดคำว่า next ตรงนี้แทนนะครับ ตัวที่สองนะครับ เมื่อกี้เรา fixture สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ กด next หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็น fixture สิบสอง นะครับ อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปนะครับว่าให้มันเป็นเป็นลบ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็กด please โอเคครับ ได้ได้ตำแหน่งพอดีนะครับ แล้วก็ทำสองตัวที่เหลือนะครับ กดที่ command overlay นะครับ แล้วก็กดที่ตัว next เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาตัวที่ สิบสาม นะครับ แล้วก็กดที่ position x ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ไปว่า สองจุดห้า แล้วก็ please ไม่ต้องลบนะครับ ก็ได้ตรงนี้นะครับ แล้วต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ เราก็กด next อยู่ข้างหลังนี้นะครับ จากนั้นปั๊บ เราก็พิมพ์ตรง position ว่า ห้าจุดห้า แล้วก็ please นี่แหละครับ เราก็ได้ตำแหน่งทั้งหมด สี่ ตัวของไฟนี้แล้วนะครับ จากนั้นเราจะมาทำทัดหลังกันนะครับ จากนั้นก็ทำทัดหลังกันนะครับ ทัดหลัง เราจะทำทัดหลังสุดก่อนนะครับ มันคือ fixture หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็พิมพ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง to หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ กด please แล้วก็ดูแกน y ก่อนนะครับ มันห่างไป เจ็ด เมตรนะครับ เราก็กดที่ y แล้วก็พิมพ์เลข เจ็ด มองไม่เห็นแล้วนะครับ แล้วก็กดที่คำว่า zoom to fit นะครับ อ่าโอเคครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้มันหารเฉลี่ยเท่ากันเนาะ อันนี้หารเฉลี่ยเท่ากันอาจจะก็จะง่ายกว่าไฟพานะครับ เราก็ใช้วิธีการคือกด position x นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าลบห้า to ห้านะครับ ก็จะได้ ห้า ตัวออกมาเหมือนกันนะครับ จากนั้นเราก็เลือกไฟ สอง ศูนย์ หนึ่ง to สอง ศูนย์ สี่ นะครับ ตำแหน่งใกล้เคียงกันนะครับ เราก็พิมพ์ว่าห่างออกไปจากแกน y นะครับเท่ากับ เจ็ด เมตรนะครับ ก็จะเป็นห่างออกไป เจ็ด เมตร อยู่ตรงนี้ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็อยู่ แล้วก็เฉลี่ยห่างกันนะครับการเฉลี่ยนะครับ แกน x นะครับ ก็คือลบ สามจุดเจ็ดห้า นะครับ to สามจุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วกด please นะครับ โอเคครับ เราก็ได้ตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ และนี่คือวิธีการทำ Stage View แบบมุม top ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนลองทำมุม top ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการอื่นๆของ Stage View นะครับ รวมทั้งเราปรับแต่งค่าอะไรได้บ้างของ Stage View ก่อนที่จะไปใช้งานใน เอ็ม เอ ทรี ดี นะครับ โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวพบกันครับ